วันนี้เดี๋ยวจะเก็บ หอมไปดองสักหน่อยจ้าหอม อันนี้ก็ เดี๋ยวก็ผักแพรวก็จะแยกเอาไป ปลูกอีกนะคะ แล้วก็นี่ผักกาด ผักสลัดนะคะ มันแน่นเกิน เดี๋ยวจะแยก นะคะ แล้วก็ อันนี้ถั่วลันเตาก็ ออกดอกแล้ว แปลงนี้นะคือแบบว่าสวยงามมากนะ สวยงามจริงๆ แต่ที่แยกมาปลูกนี่คือ ใช้ไม่ได้เรื่องแล้วเนี่ย นี่คือมะเขือเทศที่ซื้อมาสองต้น แคะแกนซะงั้น ปีนี้ปลูกผักไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย ผักชีดูสิ น่าสงสารมาก เหลืองอร่ามเลย พริกก็แกนไม่โต อันนี้โอเคอยู่เริ่มจะดี แต่ใช้เวลานานมาก ฟักทอง นู่นอีกสองต้นเหลืองแล้วนะคะ รอดต้นเดียวต้นนู้น ไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆต้นเฟิร์น หรือว่าผักกูดที่เขาบอกว่ามันมีพิษสะสม คือถามว่ากินได้ไหม ก็กินเห็นเขากินกันนะคะ แต่ว่าไม่แนะนำให้กินดีกว่า ถ้าเป็นไปได้เนาะ แต่ว่าที่ถ่ายให้ดูก็คือแบบว่ามันอ่อนมากเลยแล้วสวยมาก น่ะ เต็ม ตลอดทางนู่นน่ะ เห็นไหม อันนี้มาเข้าป่าแล้วเนี่ยวันเนี้ย เยอะมาก สวยสวย
แกงเนาะ
อืม เห็นไหม สวยเนาะ อืม สวยงามมาก นั่นน่ะ อ่อนๆเนาะ
แม่น
งามงาม สวยมากเลยอะ ดูเดี๋ยวเต็มตลอดทางไปนู่น เพราะว่ามันเป็นมันมีร่องน้ำไง มันก็ มันชอบอยู่ตามน้ำด้วยแหละ ผักกูดเนี่ย เห็นไหม อ่อนๆ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ มาเข้าป่า
บลูเบอร์รี่ออกแล้วล่ะ ออกแล้วพี่น้องบลูเบอร์รี่ สิเอาให้ให้เบิ่งเด้อ นี่แม่ เฮีย หน่วยน้อยๆน้อยๆน้อยๆนี่นะ กำลังออกพี่น้องจ้า โอ้ยใกล้สิได้เก็บเห็ดแล้วล่ะสนะคันบลูเบอร์รี่ออกนี่คือเห็ดออกจ้ะ ใกล้แล้วพี่น้อง ดีใจแห้งเอ้ย หลายคักคนล่ะกำลังออกเห็นบ่หน่วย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  หน่วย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 นั่น นี่แม่เออเออ เห็นบ่หอน เขียวเขียวหน่อยหน่อยนี่แม่ อืม อืม เต็มเลยบื้ย พูนน่ะ แม่นเบิดพูน กำลังพูนน่ะออกไป ขึ้นอยู่ข้างทางได้นี่พี่น้องบลูเบอร์รี่เนี่ยเห็นบ่พูนน่ะ ขึ้นอยู่ข้างทางแต่ว่าหม่องนี้มันเป็นอ่าถนน private ในป่าก็มีข้างทางก็มีแต่ว่ามาส่องให้เบิ่งว่ามันนั่น เอ่อออกหน่วยน่ะนะ บ่นี่พี่น้อง เห็นบ่พูนล่ะแม่นเบิดล่ะ พูนขึ้นเขาไปพูนก็แม่น มารอหาเห็ดจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้ เปิดมากก็คือ เอาบลูเบอร์รี่มาให้เบิ่งเลย อืม ออกหน่วยพี่น้องเอ้ยอืม พูนล่ะ โอ้ย มาเลาะแม่น้ำ เพราะว่าคิดว่าอันบลูเบอร์รี่มันสิอันโอ้ยคิดว่าผักกูดมันสิออกแล้วก็มาหาเบิ่งอันเห็ด เห็ดสมองนั่นแหมแต่ว่า มันเจอดอกเดียวแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเห็ดอีหยังก็เลยว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อจ้ะ พูดล่ะบลูเบอร์รี่เลยเอาบลูเบอร์รี่มาให้เบิ่ง ป่าบลูเบอร์รี่พี่น้องพูดล่ะ ขึ้นไปทางข้างเทิงบ่ล่ะแม่นเบิดเด้อนั่นน่ะเขียวๆล่ะมีแต่บลูเบอร์รี่ทั้งนั้นเลย นู่นแม่ อุ้ยตื่น คิดว่าอีหยัง ฟ้าอันนี้ พูดล่ะข้างเทิงพูน มาเบิ่งป่าจ้ะพี่น้องจ้า มาเยี่ยมป่า โอ้ยเจอแต่บลูเบอร์รี่ นะสองข้างทาง มาเดินมาเลาะเห็นบ่ ข้างแม่น้ำพุ่นล่ะ นะบลูเบอร์รี่หมดแหละในนี่บ่มีบ่มีไผมาดอก เพราะว่าอัน ถนนส่วนบุคคลถนนส่วนตัว ของเพิ่นอืมอันนี้เป็นที่ของเพิ่นเขาบ่ให้คนเขามาแต่ว่าพี่ฝนนั่นเขามาได้เพราะว่าฮู้จักเขานะฮู้จักเพิ่นอืมก็เลยเขามาได้ พุ่นล่ะ ก็มาเก็บเห็ดอยู่นี่ล่ะมาเก็บจน อันฮู้จักเขาหั่นล่ะ ก็เลยขอเพิ่นว่าฉันมานี่ฉันบ่ได้มาเฮ็ดหยังเด้อฉันมาเก็บเห็ดซื่อๆเพิ่นน่ะว่าเออบ่เป็นหยังดอกมาเก็บโลดเพิ่นน่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้เอารถขับเข้ามาข้างใน เพราะว่าเดี๋ยวรถเพิ่นออกยากเพราะว่ามันเป็นถนนหน่อยแน่ จังสี่นะมันเข้าออกมันสวนกันบ่ได้ไงเขาก็เลยเขียนป้ายไว้เขียนป้าย ไว้ว่าบ่ให้เข้า นี่ แฟนพี่ฝนก็ส่งปากทางล่ะพี่ฝนก็ย่างมา ย่างเข้ามากับหมู่น้องอันน้องเพิ่นมาคนที่เก็บอันผักซอยน่ะล่ะ นี่จ้ะ อืม ไปเดี๋ยวไปอีกเส้นหนึ่งก่อนว่ามันนั่นสิมีบ่หันดอก นี่จ้ะ ป้าบลูเบอร์รี่ อืม ขึ้นข้างทาง นี่นะ เห็นดอกอันนี้ขาวๆดอกอีหยังบุ เบิ่งไกลๆมันงามงามแหม นี่บลูเบอร์รี่ เต็มเลยเป็นป่าเลย นี่ เห็นบ่นี่ แมนเบิดพูดล่ะ เป็นป่าเลย นี่แหละพี่ฝนก็มาเก็บบลูเบอร์รี่อยู่นี่ล่ะจ้ะทุกปีก็มาเก็บอยู่นี่ล่ะ นี่แม่ทางนี้แม่ นี่ ล่ะเห็นบ่ เอ้ยเต็มเลย เห็นบ่ เพิ่นเด้เพิ่น ชื่นชมธรรมชาติด้วยนะเพิ่น แอบถ่ายนาง
เบิกท่านั่งนะ
<laughs> แอบถ่าย พี่น้องข่อยมาเจออีหยังนี่ ป่าสะเดา พูดอะไรเต็มเลย ต้นน้อยๆน้อยๆเต็มเลย แต่ว่า รู้สึกว่ามันแก่แล้วพี่น้อง มันเฒ่าแล้วจ้ะ มันก็เลยแบบว่า มันเขียวไปหมดเลย ต้นอ่อนๆก็มีเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง นี่จ้ะ สะเดา อันนี้เป็นแขนงมันเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เกิดใหม่ๆเลยนี่ อันนี้ ต้นน้อยๆน้อยๆนี่นะ สะเดาแขนงสะเดาจ้ะพี่น้องพูดล่ะ เห็นบ่ เต็มเลย แขนงมัน เนี่ยแม่น แม่นเบิดล่ะพี่น้องพูดล่ะ ต้นน้อยๆน้อยๆไปจนต้นใหญ่ๆใหญ่ๆ แต่แปลกใจว่า อยู่ในนี่สะเดาต้นใหญ่บ่มี มีแต่ ทางไปอีกทางหนึ่งถัดไปนั้นมีอยู่จ้ะ สะเดามันสิมีสองอย่างเลยจ้ะเด้อ บางต้นมันสิ ก้านเป็นเขียวๆสิโอ้ยยุ่ง ยุ่งมากพี่น้อง นี่ อันนี้ อันนี้ยังเขียวเด้อจ้ะ ไม่ยางแดง เดี๋ยวเอาให้เบิ่งยางแดง นี่ แบบนี้ยางแดงพี่น้อง แต่ว่า คือลักษณะคือกันหมดสีต่างกันซื่อๆ อืม ก็สีดอกไล่ๆเอ็นก้านไล่ๆคือกันจ้ะ โอ้ยุ่งยุ่ง เสียงนกฮ้องเห็นปะ เต็มไปหมดเลยพูนพูน แต่ว่าบ่ได้เก็บดอกจ้ะมันนั่น เออ มันแก่หมดละ เห็นบ่คุณ กำลังสิกลับบ้านพี่น้องจ้า มาป่ากับบ่ได้อีหยังดอก มีแต่บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่กำลังออก อีกประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆกะเฮ็ดก็ออกแล้วจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวอาทิตย์นี้ก็สิได้ไปเฮ็ดงานแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่ฝนไปเฮ็ดอีหยัง กลับบ้านดีกว่าไปจ้า เก็บต้นหอมไว้ เดี๋ยวกลับไปดองหอม ไว้ถ้ากิน เฮ็ดงานเนาะจ้าเนาะ ไปไปกลับบ้านกลับบ้าน ปาดพี่น้อง อันนี้ต้นอีหยังนี่ งามงาม ต้นอีหยังพี่น้องกินได้บ่จ้า นี่จ้า ตัดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะดองไว้กินทีนี้ ถามว่าหัวมันยังเล็กอยู่เอาตัดมาทำไม ก็ถ้าหัวใหญ่กว่านี้มันดองไม่อร่อยนะคะ อันนี้แหละกำลังดี แล้วก็เราก็จะ มีเกลือนะคะ แล้วก็มีข้าวเหนียว นี่ มีกระหล่ำสองหัว เดี๋ยวขอทำการหั่นก่อนนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้ว กระหล่ำหั่นเรียบร้อยแล้วก็ ต้นหอมอยู่ข้างล่าง อืม เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือนะคะ ใส่เยอะๆทำไมถึงใส่เกลือ มันจะได้คั้นออกง่ายไง มันหยาบไง คั้นอะไร คั้นน้ำที่มันกลิ่นฉุนๆนั่นแหละ เออ เสร็จแล้วก็ล้างสักสองน้ำ แล้วก็เอามาใส่เกลืออีก แล้วก็ใส่กระเทียม เอิ่ม ข้าวเหนียว โอเค เดี๋ยวขอไปคั้นน้ำก่อนนะคะ คั้นเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทำการดองนะจ๊ะ โอ้ย เมื่อย คั้นแล้วได้หน่อยเดียวเอง ใส่กระหล่ำไปสองหัวยังได้แค่เนี้ย นี่จ้ะ เราก็ทำการคั้นแล้วเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ สองน้ำ ตอนนี้เราก็จะทำการใส่เกลือนะคะ แล้วก็ ข้าวเหนียว ลงไปนะคะ นี่เกลือ ใส่เกลือป่นนี่แหละ ไม่ต้องกลัวเค็มหรอกใส่ไปเถอะ เค็มก็ยังดีกว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะ เค็มมันก็ยังดีกว่าจะให้ มันเสียเนาะ ถ้ามันไม่เค็มมันก็จะ เปื่อยอะ เน่า ทำไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ถามว่าใส่เกลือ ใส่เกลือเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ แต่เราก็ชิมได้แหละ อืม อันนี้จะทำแบบไม่ใส่น้ำซาวข้าวนะ เราก็จะ หยอดน้ำนิดนึง อืม ให้มันแฉะๆนี่แหละ อืม จะได้ แต่ว่าเดี๋ยว ตั้งค้างไว้อะ ตากแดดไว้ เดี๋ยวมันน้ำมันก็จะออกมาเอง น้ำผักมันจะออกมา อืม ไม่ต้องใส่น้ำซาวข้าวก็ได้ อันนี้จะดองแบบกินเปรี้ยวนะ พี่ฝนจะไม่ใส่น้ำตาล บางคนเขาก็ใส่น้ำตาลนะ ไอ้น้ำตาลอะไรอะ ที่เขาต้มใส่ก๋วยเตี๋ยวอะ น้ำตาลเม็ดเม็ดอะ เขาเรียกน้ำตาลอะไรไม่รู้ สีขาวๆอะ อืม ดีน้ำตาลเหรอ อืม นั่นแหละ เนี่ย เรียบร้อยละ เสร็จแล้ว คั้นไม่ค่อยถนัด เดี๋ยวขอคั้นแป๊บนึง นี่จ้ะ คั้นแล้วเรียบร้อยนะคะคลุกเคล้าเรียบร้อยใส่ ถ้าไม่ใส่น้ำซาวข้าวน่ะ ถ้าอยากกินเปรี้ยวเราก็ใส่เอาข้าวเหนียวใส่เยอะหน่อยนะคะข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็ได้เหมือนกันแต่ใส่ข้าวเยอะหน่อยก็เปรี้ยวเร็วนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำซาวข้าวก็ได้ เสร็จแล้วเรียบร้อย นี่จ้ะเป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่ง หลังจากที่ ดอง ต้นหอมเสร็จแล้วนะคะพี่ฝนก็ออกมาทำสวนแยกผักนะคะ แล้วก็รดน้ำต้นไม้เดี๋ยวจะเตรียมนอนแล้วล่ะก็เลยว่าลงวิดีโอไว้ก่อน เลยมาถ่ายให้ดูนะจ๊ะ สี่ทุ่มกว่าแล้วยังสว่างโล่งอยู่เลยอันนี้เป็นผักคะน้า ที่ปลูกไว้เนาะ อันนี้ก็เป็นสลัด สลัดอันนี้พันเขียวนะ ใบก็จะออกเหมือนจะมีหนามนิดหน่อย เห็นไหม อันนี้ โดนตัวทากมันกินไปเกือบหมดอันเนี้ยเหลือนิดเดียวเองเลยไม่โต เดี๋ยวไปดูอันที่โตดีกว่านะ อันนี้ก็คือที่แยกออกมานะจาก อ่าบล็อกนู้น มันแน่นมาก ก็เลย รื้อเอากวางตุ้งออกเอาผักสลัดมาลง เพิ่งเอามาลงตอนบ่ายนี่เอง จะรอดหรือเปล่าไม่รู้ แยกเขาตอนบ่ายเนี่ย อันนี้ก็จะอันนี้ปลูกอันนี้ไว้ ผักชีลาวเริ่มขึ้นแล้วนิดๆหน่อยๆ ไปดูข้างใน อันนี้ก็ปลูก ผักชีลาวไว้ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผักชีลาวขึ้นช่ายอันนี้ ขึ้นช่ายหรือหรือผักตั้งโอนั่นเองอันนี้เป็นบล็อกที่ <coughs> บล็อกที่แยกออกไปนะ คือว่ามันแน่นมากเลยก็ถอนออกไป ถอนออกไปได้เยอะแล้วก็ริมโน้นก็โรยผักชีไว้ผักชีไทย นะคะแล้วก็อันนี้ก็คือ ผักชีลาว อันนี้ก็ ทำท่าเหมือนจะไม่รอดก็แยกออกไปบ้างนะโหระพา อันนู้นก็ผักชีแกนหมดเลยอ่ะไม่รู้ปีนี้ปลูกผักไม่สวยไม่งามเลย นี่นี่ผักแพรว อันนี้ก็แยกออกมาแล้วนะคะเนี่ย อืม นี่นะคะก็เลยเอา ออกมาให้ทุกๆคนดูนะคะเนี่ย ฟักทอง นะคะ นี่แหละ อันนี้ก็เป็นถั่วลันเตาสูงปี๊ดเลยปีนี้ดูออกดอก นะคะเดี๋ยวเราไปดูที่เราแยกผักสลัดไว้ ไม่รู้จะดกหรือเปล่าน่าจะดกอยู่หรอกต้นสวย นี่ก็เป็นระเบียง นี่ก็ปลูก ผักคะน้ากระถางนี่คือสวยมาก ไม่มีแมงกัดอะไรสักอย่างเลย ปลูกแบบโยนทิ้งนะอันเนี้ย กลับกลายเป็นสวยงามมาก ไม่มีอะไรเจาะเลยอะสตรอเบอรี่ น่าจะได้กินยากนะสตรอเบอรี่ แล้วก็มีสะระแหน่อยู่สองถัง เด็ดไปแล้วให้มันโกนๆ มันจะได้งอกใหม่ ยิ่งเด็ดยิ่งแตกเขาว่า อันนี้ก็เป็นสลัดที่แยกออกมาวันนี้แหละ นะคะ ตั้งโอตั้งแต่ปีที่แล้วนะต้นนี้ แล้วก็สลัดข้างล่าง แล้วก็ข้างบน สลัดเหมือนกัน บนนี้ก็สลัด ในถังนี้ก็สลัดเหมือนกัน นี่แหละค่ะ เอามาให้ทุกๆคนดูสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกัน แล้วไงก็มาเจอคลิปกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ยาวไปนิดนึง ก็ชมบรรยากาศไปค่ะ นี่